แม่น้องใบบุญสามเณรน้อยประกาศยุติการขายสบู่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ยืนยันไม่ได้เปิดรับบริจาค หลังหนุ่มกรรชัยออกมาโพสต์ฟาดถึงแม่สามเณรบางคนว่าอย่าฉวยโอกาสบนความศรัทธาของคนอื่น ภายหลังจากที่หนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดัง ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาฟาดไปถึงแม่ของสามเณรบางคนว่า คุณแม่สามเณรบางท่านต้องหยุดกิจกรรมที่ตัวเองทำอยู่นะครับ ผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญควรบริจาคเข้าวัดเลย อย่าฉวยโอกาสอัดยายซื้อขนมยายบนความศรัทธาของผู้อื่นครับ ซึ่งหลังจากที่เขาได้โพสต์ออกไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยครับ และมีหลายคนที่โยงไปถึงกรณีของน้องใบบุญ ที่ตอนนี้บวชเป็นสามเณรน้อยอยู่ โดยก่อนหน้านี้ครับน้องใบบุญและครอบครัวเคยมาออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย และได้รับเสียงชื่นชมไปอย่างมากมายว่า น้องมีความสนใจในธรรมะอย่างจริงจังจนถึงขั้นบวชไม่อยากสึก รวมไปถึงครอบครัวของน้องที่เลี้ยงมาอย่างดี และล่าสุดแม่นิดแม่ของน้องสามเณรใบบุญได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับโดยได้ออกมาโพสต์แจ้งว่า ขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยความเคารพ แม่นิดขอยุติการขายสบู่ เพราะมีบางเพจและผู้ใหญ่บางท่านกำลังมองว่าแม่นิดขายสบู่เป็นการเปิดรับบริจาค แม่นิดจึงของงดการขายเพื่อความสบายใจและบริสุทธิ์ใจแก่ทุกท่าน แก่ทุกๆเพจ แม่นิดขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ และแม่นิดขอย้ำว่าการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้ แม่นิดไม่ได้เปิดรับบริจาค และไม่เปิดให้ทุกท่านร่วมบุญเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้แม่นิดเดือดร้อน ต้องขออภัยและขอโทษผู้ใหญ่ในการขายสบู่ครั้งนี้ ที่ท่านคิดว่าเป็นการเปิดรับบริจาค แม่นิดจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกท่านจะเข้าใจแม่นิดและความรู้สึกของแม่นิดนะคะ ณ ตอนนี้แม่นิดรู้สึกเศร้าและหมดกำลังใจที่จะเดินต่อแล้วค่ะทุกท่าน ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ออกไป มีคนเข้ามาให้กำลังใจแม่นิดกันอย่างมากมายครับ